คณะพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 3 รุ่นที่ 2 นำโดยพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ 3 ร่วมกับอำเภอนครไทย กิ่งกาชาดอำเภอนครไทย เทศบาลตำบลนครไทย และผู้นำชุมชนในพื้นที่ค่ะได้ไปเข้าเยี่ยมบ้านผู้ยากไร้นะคะจำนวน 2 ครอบครัวในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลนครไทยอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกค่ะได้แก่ครอบครัวของคุณวันดีน้ำเย็นนะคะอยู่ที่บ้านเลขที่ 22 หมู่ที่ 6 ตำบลนครไทยอำเภอนครไทยแล้วก็ไปอีกบ้านหนึ่งของคุณสร้อยเพชรเชื้อบุญมีอยู่บ้านเลขที่ 36 หมู่ที่ 3 ตำบลนครไทยอำเภอนครไทย ซึ่งทั้งสองครอบครัวเนี่ยเป็นผู้ยากไร้แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงด้วยอาศัยอยู่กับบิดามารดาที่ชราภาพนะคะเป็นผู้ดูแล ทั้งนี้ก็มีการมอบถุงยังชีพค่ะผ้าห่มมุ้งสิ่งของเครื่องใช้สำหรับอุปโภคบริโภคและเงินบำรุงขวัญให้กับผู้ยากไร้เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเพื่อเป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจนะคะให้แก่ครอบครัวของผู้ยากไร้ทั้งสองครอบครัวทางนี้ผู้ยากไร้ก็ได้แสดงความดีใจค่ะแล้วก็ที่สังคมไทยเนี่ยไม่ทอดทิ้งกันโดยเฉพาะคณะที่มาเยี่ยมเยียนในครั้งนี้ก็ถือเป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่ทางคณะทำอย่างต่อเนื่องค่ะ